นี่นะครับ HINO เอ โอ เก้า สี่ สามร้อยสี่สิบสี่ เทอร์โบเดียวนะครับ เครื่องยนต์ตรงรุ่น รถบรรทุกสิบล้อบ้านเราเลยนะครับ เครื่องนอกแท้ๆนะครับ ที่การันตีคุณภาพนิ่มๆเลยนะครับ นี่สตาร์ทไม่มีสั่นสะเทือนเลยนะครับ ขนาดเร่งเดินเบานะครับ ท้าพิสูจน์เรื่องความนิ่มเลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์รุ่นใหม่นะครับความเร็วนะครับ จะเป็นเครื่องที่ไม่กระโชกโคกฮากนะครับ จะถูก จำกัดความเร็วด้วยกล่อง ของเครื่องเองนะครับ เพราะฉะนั้นสามารถ กำหนดความแรงนะครับด้วยโปรแกรมนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีช่างไฟพร้อมนะครับ รับติดตั้งครบวงจรนะครับ ใครประสบปัญหาเครื่องเสียหรืออยากเปลี่ยนเครื่องนะครับ มาปรึกษาเราได้นะครับสำหรับ เอ โอ เก้า ซี ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตอบโจทย์นะครับ ประหยัดน้ำมันและเป็นรถที่อะไหล่หาง่ายนะครับ เปลี่ยนทั้งทีครับให้คุ้มค่านะครับสำหรับเครื่องนอกแท้ๆนะครับ เราใช้งานและคัดมาอย่างดีนะครับอ้าวเร่งหน่อยสุดท้ายสุดท้าย ครับ เอ โอ เก้า ซี นะครับจะมีสองสเปคนะครับสามร้อยสี่สิบสี่กับสามร้อยแปดสิบนะครับถ้าตัวเป็นตัวสามร้อยแปดสิบก็จะเป็นเทอร์โบคู่นะครับ ที่เทอร์โบคู่ก็จะมีที่ญี่ปุ่นอย่างเดียวนะครับผมอ้าวไหนดูปั๊มลมหน่อยครับ ใช้งานได้ไหม นี่ครับ เต็มระบบนะครับที่ร้านเรานะครับ มีรับประกันนะครับใบคุมพร้อมนะครับ อ้าวสุดท้ายสุดท้ายเร่งอีกที บิดไปเลย โอเค อ้าวพ่อ ขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ